สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กระทรวงศึกษาธิการเชิญวิทยากรเชี่ยวชาญด้านการเงิน มาอบรมเติมทักษะในการช่วยเหลือแก้ปัญหาหนี้ครูในพื้นที่ต่างๆค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวภายหลังการประชุมประสานภารกิจกระทรวงศึกษาธิการว่าที่ประชุมได้มีการติดตามโครงการประเมินผลนักเรียนระดับนานาชาติ หรือพิกซ่า 2025 ซึ่งจะมีการสอบในอีก 2 ปีข้างหน้า จะเน้นการประเมินความฉลาดรู้ด้านวิทยาศาสตร์เป็นหลักและมีการประเมินเพิ่มเติมด้านการเรียนรู้ในโลกดิจิทัล ซึ่งได้มอบให้สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาไปบูรณาการการขับเคลื่อนเรื่องนี้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ที่ประชุมได้มีการติดตามการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูที่มีนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานแก้ไขหนี้ซึ่งจะมีการลงนามความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงการบูรณาการการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐมนตรีซึ่งจะมีการประชุมหารือกันของสถานีแก้หนี้ครู 245 แห่งระดับเขตพื้นที่เพื่ออบรมเติมทักษะในการช่วยเหลือแก้ปัญหาหนี้ครูในพื้นที่ต่างๆด้วย โดยจะมีวิทยากรเชี่ยวชาญด้านการเงินมาเป็นผู้อบรมให้
เรื่องแรกก็คงเป็นเรื่อง พิซซ่านะครับในการดำเนินการนะครับ ก็เป็น นโยบายที่สำคัญนะครับ ก็มีการมาติดตามว่ามีการดำเนินการอะไรต่างๆ ในการพิซซ่าก็ไปหาข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นการขับเคลื่อนกัน ซึ่งวันนี้ก็เน้นย้ำอีกทีก็คือให้สภาการศึกษาโดยท่านอรรถพลนะครับเป็นหัวนะครับในการที่จะบูรณาการหน่วยงานต่างๆ ในการทำอะไรต่างๆขึ้นมา จากที่ได้มีการจัดสัมมนา สภาการศึกษาประสัมมนาแล้ว3ครั้งนะครับก็เอาข้อสรุปที่สัมมนาได้มาครับ มาคิดวิเคราะห์แล้วก็เดี๋ยวมาวางขับเคลื่อนกันเพิ่มเติมจากที่เคยทำอยู่แล้ว นะครับ ส่วนเรื่องที่2ก็เป็นเรื่องการแก้ไขหนี้นะครับ ท่านรัฐมนตรีช่วย นะครับ ก็เป็นประธานคณะทำงานในการแก้ไขหนี้ก็มีการขับเคลื่อนมีการทำ MOU ทำร่าง MOU ต่างๆ มีการทำนานะครับ แล้วก็นโยบาย แล้วก็แนวทางของรัฐบาลของท่านนายกเศรษฐานะครับ มา ผนวกรวมกันในการดำเนินการแก้ไขหนี้นะครับ ก็เราคงจะดำเนินการให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น นะครับ วันนี้ตอนเย็น นะครับ ก็จะมีการประชุม นะครับของ สถานีแก้หนี้ นะครับ ในหน่วยของสปท.ก็245 ของอาชีวะก็ประมาณตั้งแต่80 77 สปท.ต่างๆมารวมกัน นะครับ แล้วก็มีให้ผู้บริหารต่างๆนะครับ มาประชุมร่วมกันนะครับ โดยจะมีโค้ชหนุ่ม นะครับ ซึ่งเป็นวิทยากรทางเรื่องของการแก้หนี้ ที่ ทุกท่านอาจจะรับทราบอยู่แล้วนะครับ มีความชำนาญก็จะมาพบปะพูดคุยกันแล้วมาแนะนำกันในการดำเนินการนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่ง
สำหรับการสรรหาเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือสกสคนั้น คณะกรรมการสรรหาเลขาธิการสกสคได้เสนอรายชื่อผู้ผ่านการสรรหามาจำนวน2คน คือนายดิษกุลเกษมสวัสดิ์อดีตเลขาธิการคุรุสภา และดร.พีรพันธ์ เหมรัตน์ผู้ช่วยผู้จัดการบริษัทสายงานพัฒนาและบริหารองค์กร ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยโดยที่ประชุมมีมติลงคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์ 9-0 คะแนน ให้ดร.พีรพันธ์ได้รับคัดเลือกเป็นเลขาธิการสกสคคนใหม่
เปอร์เซ็นต์ที่อยู่ด้านขวาครับ แล้วส่วนคะแนน
ก็สรรหาก็จะตาม หลักเกณฑ์ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์เก่าที่เคยใช้มาทำในอดีตอยู่แล้วไม่ได้เปลี่ยนอะไร นะครับก็เสนอกันมา2คนนะครับคณะกรรมการก็ได้อ่านประวัติข้อมูล วิสัยทัศน์ต่างๆแล้วก็ให้คณะกรรมการสรรหาชี้แจงเพิ่มเติม นะครับว่าจากประเด็นที่สัมภาษณ์อะไรมีอะไรเพิ่มเติมไหมนอกจากเอกสารนะครับ ซึ่งคณะกรรมการสรรหาก็ได้ชี้แจงให้คณะกรรมการนะครับคณะกรรมการก็ เมื่อได้รับทราบข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับก็ได้ทำการลงคะแนนโดยวิธีลับ นะครับทำเป็นลงคะแนนลับนะครับในการก็ได้สรรหามาซึ่งเดี๋ยวคณะเราก็ประกาศใช่ไหมก็ต้องประกาศผู้สรรหา ประกาศชื่อผู้ได้รับ การสรรหานะครับ เอาพิรพันธ์เหมทัศน์นะครับซึ่งท่านก็มีประสบการณ์ทางด้านการเงิน นะครับเคยอะไรเป็นอยู่สหกรณ์ ต่างๆมานะครับแล้วก็อยู่ในเรื่องของการแก้ไขหนี้ เคยอยู่อะไร ของ เขาเรียกอะไรสินทรัพย์ของอิสลามใช่ไหมเขาอยู่เรื่องแก้หนี้อะไรอยู่แล้วเพราะนั้นมาในมิติตรงนี้ก็ เมื่อมีสกสคก็น่าจะหนึ่งมีความรู้เรื่องด้านการเงินนะครับก็เป็นมิติใหม่ที่เราก็จะใช้ผู้บริหารเราส่วนใหญ่ก็เป็นข้าราชการของเรานะครับที่อาจจะไม่มีประสบการณ์ด้านการเงิน นะครับถ้าได้คนที่มีเรื่องการเงินเรื่องต่างๆก็คงจะมาช่วย ในการบริหาร เงินอะไรต่างๆก็อาจจะทำให้สกสคมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้สามารถจัดสวัสดิการให้กับคุณครู และบุคลากรทางการศึกษาได้มากขึ้นครับ